หนูไม่เอาบุกรุกก็โอเคแล้วเพราะว่าเขาไม่อยากมีเรื่องแม่
เขาเจ็บ เขาเจ็บตรงไหนบาดแผลอยู่ตรงไหน3
ค่ะ
เข็ม
เขาเจ็บตรงหน้าตรงหัวเนี่ยค่ะโดนตรงหัว
ตรงหัว
มองเห็นแผลเป็นแผลเป็นไหมถ้าดู
นะคะ
ไม่เป็นนะคะก็คือปกติอะค่ะพอไปเย็บแล้วก็มาขายของปกติธรรมดาค่ะ
ครับ
อ๋อ ค่ะ
ก็ลองดูจริงๆก็ลองคุยกันดูนะครับญาติกันทั้งนั้นแหละสู้กัน
อืม
ใช่ใช่
ไปก็ไม่มีอะไรดีแล้ว
อ๋อไม่มี
ค่ะ
สุดท้ายก็
อะไรมาก แต่ไกล่เกลี่ยตรงนี้จบใช่ไหมอาจารย์ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ใช่ไหมคะ
อืม
จบไม่จบไม่ได้อยู่ที่ศาลครับไม่ได้อยู่ที่ผู้ไกล่เกลี่ยจบไม่จบอยู่ที่คู่กรณี
ค่ะ อืม ค่ะ
อ๋ออยู่ที่คู่
ครับ
อืม
กรณี
ครับถ้าคู่กรณีไม่ยอมศาลก็บังคับไม่ได้
ค่ะ
อ๋อค่ะ
นะครับ
แต่ถ้าเขายอมก็จบใช่ไหมคะอาจารย์
ถ้ายอมก็จบ
แต่ถ้าเขาไม่ยอมก็รอให้ศาลตัดสิน
อ๋อ
ใช่
นะคะ
ทีนี้มีตัวแปรหนึ่งก็คือถ้าสู้คดียาวเนี่ยมองถึงค่าใช้จ่ายในอนาคตด้วยนะครับ
อ๋อ
ค่ะ
แต่ละศาลเนี่ยทนายต้องใช้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
อืม ค่ะ
สู้คดีชนะแต่ว่าทั้งสองฝ่ายจ่ายค่าทนายทั้งคู่
นะคะ
ใช่
ก็ญาติพี่น้องกันทั้งคู่
ใช่อาจารย์
ค่ะ
จะเกิดประโยชน์อะไร
เนี่ย
ลองคุยกันดูกับคู่กรณีนะคะ
อืมค่ะค่ะค่ะ
นะคะ ขอบคุณมากนะคะคุณศรีสุดา
ค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับผม
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ อาจารย์มีสายมารออาจารย์อีกแล้วนะคะ
อ๋อโอเคครับ
คุณชาญนะคะ ปรึกษาเรื่องของที่ดินค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับ
ครับ คือผมจะถามไม่ปัญหาว่ามันมีที่ดินติดกันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วมันเขาปลูกต้นไม้ใหญ่เบ้อเร่อเลยทีนี้ถ้าเกิดผมบอกเขาตัดเขาก็ไม่ยอมตัดถ้าเกิดลมมันพัดมาแล้วมาพัดบ้านพังเนี่ยเราจะเรียกค่าเสียหายเขาได้ไหมครับถ้าเกิดลมพายุมันมาอย่างเงี้ย
ครับ คือ
อืม
เรื่องต้นไม้อย่างนี้นะครับถ้าเขาปลูกแล้วลุกล้ำเข้ามาในเขตบ้านเราทั้งบ้านทั้งใบทั้งกิ่งก้านทั้งรากทั้งอะไรเนี่ย เราบอกเขาตัดถ้าเขาไม่ตัดกฎหมายบอกว่าเรามีสิทธิ์ตัดเองได้นะครับ
ค่ะ
แต่ต้องบอกก่อน
มันนี่มันไม่ได้รับที่เราอยู่ในที่เขาแต่ตอนนี้ไอ้ใบอะไรมันใหญ่มากต้น
ทีนี้ นี่ถ้ามันอยู่ ครับ
อืม
กิ่งมันใหญ่
ค่ะ
ทีนี้ถ้า
เรากลัวลมมันจะล้มมาไอ้พัดมาใส่ทับบ้านพังเนี่ยมัน
ใส่บ้าน
ครับเอาล่ะที่มันอยู่ในเขตบ้านเขา
ครับ
เราก็คงเข้าไปตัดไม่ได้แจ้งเขาไม่ตัดก็คงบังคับเขาไม่ได้นะครับแต่ว่าความเสี่ยงตรงที่เกิดขึ้นเนี่ยต้นไม้ใหญ่ อาจจะอายุมากแล้วเริ่มผุพังแล้วความเสี่ยงถ้าลมพัดมาจะล้มโดนบ้านเราเราแจ้งเตือนเขาแล้วเนี่ยถ้าเขายังไม่หรือคำถามที่คุณถามก็คือว่าถ้ามันล้มมาทำให้บ้านเราเสียหายเขา
ค่ะ
ครับ
ต้องรับผิดชอบแน่นอนครับ
อืม
เขาต้องรับผิดชอบเราใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม นะคะ แต่คือต้องรอให้ล้มก่อน
คือถ้ามันเกิดเหตุทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราเห็นว่ามันผุจนมันจะล้มแหล่ไม่ล้มแหล่แล้ว
ค่ะ
แจ้งเตือนแล้วก็ไม่ทำเราไม่อยากให้เกิดความเสียหาย
ครับ
ก็อาจจะต้อง <coughs> ไปแจ้งทาง ผู้ปกครองท้องที่ว่าเขาสามารถดำเนินการให้ได้ไหมนะครับถ้ามาแจ้งทางเทศบาลทางอะไรมาแจ้งแล้วเขายังไม่ยอมเนี่ย คุณก็ต้องใช้อำนาจทางศาล
ค่ะ
ฟ้องศาลแล้วขอให้ศาลสั่งเขาตัด
อืม
ซึ่งตรงนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่นะครับ
อืม <chuckles> ค่ะ
ถ้าจะทำทั้งหมดมันก็ต้องกระบวนการเป็นแบบนั้น
ในช่วงนี้ลมพายุมันก็แรงด้วยกลัว
อา
ครับ
บ้านเราจะพังต้นไม้มันใหญ่มากเลยต้นสะเดา
อ่า
ครับ
ใหญ่ๆ
ครับตอนนี้ก็คงทำได้คือแจ้งเตือนเขานะฮะแจ้งเตือนเขาแล้วก็คุยกันแบบดีๆถ้าไม่ฟัง
อืมอืม ค่ะ
ก็ช่วยไม่ได้ถ้าเกิดเหตุมาคุณก็ต้องรับผิดชอบล่ะ
อืมนะคะ
อ๋อถ้ามันเพราะบ้านเราแล้วก็ฟ้องเขาได้เราใช่ไหมครับค่า
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เสียหาย
ใช่ค่ะนะคะค่ะมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีแล้วครับขอบคุณมากครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
สวัสดีครับ
นะคะ
ครับ
คือถ้าเขาปลูกแล้วมันลุกล้ำมาฝั่งเราเราตัดได้
ครับ
อืมใช่ไหมคะ
ตอนนี้มันเริ่มจากว่าพอปลูกต้นไม้มาใกล้รั้วมันโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นกิ่งก้านมันล้ำเข้ามา
ค่ะ อืม ค่ะ
พอล้ำเข้ามาเนี่ย
อืม
เราตัดทันทีไม่ได้นะครับ
ค่ะต้องรอต้องบอกเขาก่อน
เราต้องแจ้งเขาก่อน เมื่อแจ้งแล้วเขาไม่ตัดกฎหมายบอกว่าอันนั้นให้คุณตัดได้
อืม ค่ะ อืม
เพราะจะมีประเด็นบอกถ้ากิ่งมันล้ำเข้ามาแล้วเราไม่บอกเขาเลยเราไปตัดชั่ว
ค่ะ อันนี้เราผิด
เขาไปแจ้งว่าเราทำให้เสียทรัพย์
โอ
ก็จะยุ่ง
้นะคะอืม
ทีนี้ตอนนี้มันจะมีปัญหาเนี่ยหน้าร้อนนี่เห็นเยอะเลย ต้นไม้ใหญ่ๆต้นมะม่วงลูกดก
อืมอืม
แล้วลูกมันก็ล้ำมาฝั่งบ้านเรา
ค่ะ เราได้ไหมลูกนั้นอยู่บ้านเรา <chuckles> ค่ะ
พอเราบอกว่า ให้ตัดเขาก็ไม่ตัดเราสอยแล้วกินเลยเนี่ย <laughs> อย่างนี้ไม่ได้
ใช่ อันนี้ไม่ได้ต้องไปขออนุญาตเขาก่อนว่าเนี่ยมันล้ำมาขอลูกนี้ได้ไหม
ไอ้ผลไม้เนี่ย
ค่ะ
มันอยู่ที่ต้นไหน
อยู่ต้นนั้น
เจ้าของคนปลูกเป็นเจ้าของ
อ๋อนะคะ
แต่ถ้ามันหล่นลงมาที่พื้นอยู่ที่ใครคนนั้นเอา
อ๋อนะคะนะอยู่ๆคุณจะไปตัดเลยเพราะถืออยู่ในเขตบ้านเราไม่ได้นะคะแบบนี้ผิดกฎหมาย
ครับ ไม่ได้ ไม่ได้ แต่ส่วนใหญ่เดินเดินมาแล้วก็โดดสอยเอาอย่างเงี้ยเยอะ
ไม่มีใครเห็น
<laughs> เห็นเมื่อไหร่ก็ถือว่าลักทรัพย์อะครับ
<laughs> นะคะ อืมนะคะมีอีกสายหนึ่งค่ะคุณเสนอนะคะปรึกษาเรื่องของคดีความค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เชิญเลยค่ะคุณเสนอ
ครับ
ครับพอดีลูกชายผมแบบลักทรัพย์อะครับ
ค่ะ
คือว่า ลักทรัพย์แล้วผมประกันสี่ครั้งแล้วประกันไม่ได้เลยนะครับ
ครับ
อ๋อค่ะ
ดำเนินคดีถึงขั้นตอนไหนแล้วครับ
เออผมยื่นอุทธรณ์ไปแล้วประกันสี่ครั้งประกันไม่ได้เป็นเพราะสาเหตุอะไรไม่รู้ครับ
ยื่นอุทธรณ์แล้วศาลชั้นต้นพิพากษาลงโทษ
อาจารย์
ใช่ไหมครับ
ครับศาลใช่ครับ
ครับคือถ้าพิพากษาลงโทษยื่นประกันแล้วศาลไม่อนุญาตให้ประกันเนี่ยเรายื่นซ้ำแล้วซ้ำอีกโดยหลักทั่วไปก็คือไม่อนุญาตให้ประกัน
อืม
เพราะไม่มีพฤติการที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นถ้ามันมีพฤติการอะไรเปลี่ยนแปลงไปศาลก็จะอาจจะพิจารณาให้ประกันได้
อืม
ตอนนี้มันจะเปลี่ยนแปลงพฤติการไปก็ต่อเมื่อคำพิพากษาลงมาในชั้นศาลสูงโทษลดลงหรือว่าศาลยกฟ้องอะไรเงี้ยเราก็ถึงดำเนินการต่อไปได้ถ้ายกฟ้องไม่ต้องประกันตัวนั้นศาลปล่อย
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าโทษลดลงหรือว่ายกฟ้องแต่ให้คุมไว้ระหว่างที่จะฎีกาหรือไม่อันนี้เรายื่นประกันพฤติการจะเปลี่ยนแต่ลำพังขนาดนี้ศาลลงโทษจำคุกเท่าไหร่ครับตอนนี้
ก็ยังไม่ตัดสินครับอาจารย์เพราะ
ไม่ใช่ศาลชั้นต้นเนี่ย
ศาลชั้นต้นนะคะ
ตอนนี้ศาลต้นตัดสินหรือยัง
ยังเลยครับ
อ๋อยังเลย
ยังโอเคแต่งั้นเรื่องอุทธรณ์แปลว่าอุทธรณ์คำสั่งไม่อนุญาตให้ประกันตัว
ใช่ครับ
นะครับคำสั่งไม่อนุญาตให้ประกันตัว <coughs> ถ้ายังไม่สืบพยาน ข้อเท็จจริงยังไม่เปลี่ยนพอถูกจับดำเนินคดีปุ๊บเรายื่นประกันศาลไม่ให้
ใช่
อืม
วิธีการก็คือมันต้องเพิ่มหลักทรัพย์เพิ่มข้อเท็จจริงเพิ่มเหตุผลที่จะประกันตัวให้ศาล
ค่ะ
ครับหลักทรัพย์เราก็ประกันไป
ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ ครับ
หลักทรัพย์มันล้านกว่าแต่เรายื่นประกันไม่ได้เลยครับเราไม่มีโอกาสที่ว่าได้ออกมาต่อสู้เลยครับพอดีลูกชายมันโดนแบบล่ามแผงเงี้ย
ครับ อย่างนี้ครับ เข้าใจ
อืมค่ะ
ครับผมกำลังจะอธิบายว่าเรื่องประกัน
ครับ มัน ครับลูกชายเพิ่งอายุ18กับ1 เดือนแค่นั้นเองครับ
ครับ
ค่ะ
เรื่องประกันตัวเนี่ยเราต้องยื่นขอประกันเข้าไปจริงๆมันต้องทำให้พร้อมตั้งแต่การยื่นประกันครั้งแรก
ค่ะ
ที่ถ้าทำครั้งแรกไม่สมบูรณ์บกพร่องโอกาสยื่นครั้ง2ครั้ง3เนี่ยบอกไว้เลยว่ายากในทางปฏิบัติยาก
อืม ค่ะ
เพราะว่าศาลจะให้ประกันได้ก็ต่อเมื่อพฤติการมันเปลี่ยนแปลงไปเพราะฉะนั้นถ้าคดียังอยู่ในชั้นต้น เรายื่นประกันไม่ได้เราอุทธรณ์ขึ้นไปตอนนี้คุณก็ต้องลุ้นนะฮะรอฟังคำสั่งศาลอุทธรณ์ก่อนว่าให้ไหม ถ้าศาลอุทธรณ์ไม่ให้เรียนตรงๆก็คือไม่ต้องยื่นอีก
อืม
จนกว่านะครับจนกว่าคุณจะสืบพยานไป พยานเบิกความปากที่1ปากที่2ปากที่3ตอนนี้จะเริ่มเห็นพฤติการของคดี
ค่ะ
ว่าคำเบิกความของเขาเนี่ยฟังแล้วยิ่งฟังยิ่งน่าเชื่อว่าเราผิดหรือยิ่งฟังแล้วยิ่งน่าเชื่อว่าเราจะหลุด
ค่ะ
ถ้าฟังแล้วน่าเชื่อว่าเราจะหลุด ตรงนี้ถือว่าพฤติการของคดีมันเปลี่ยนแปลงไป
อืม
ถ้าเห็นสถานการณ์แบบนี้ยื่นประกันอันนี้ได้
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอยู่ที่คำเบิกความที่จะเดินต่อไป
อืม
ระหว่างสู้คดีตอนนี้ปรึกษาทนายได้ว่าแนวโน้มรูปคดีหลังจากสืบพยานมาแล้วเป็นอย่างไรบ้าง
ค่ะ
สมมตินะครับสมมติว่าพยานเขาสองปากมาเบิกความ ว่าเห็นลูกเรารักด้วยกันทั้งคู่แต่
อืม
ทนายเราถามไปถามมาเห็นคนละเวลา
ค่ะ
เห็นแต่งตัวเสื้อคนละตัวเห็นพฤติการคนละแบบ
ค่ะ
อย่างเนี้ยคุณยื่นประกันได้แน่นอนถือว่าข้อเท็จจริงมันเริ่มมีความผิดปกติ
อืม ค่ะ
วันนี้ทำอะไรไม่ได้แล้วครับ
อืม ก็คือให้รอเวลาอีกนิดนึง
รอสืบพยานก่อน
อืมนะคะ
รอสืบพยานอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ค่ะแล้วถ้าเห็นอืม
ครับที่แรกผมคุยกับนายคนแรกกันที่ผมมาเขาบอกว่าอย่าประกันได้ค่ะแล้วก็ไอเสียเงินไปแล้วเขามีทนายหนึ่งแล้วอีกทนายเราก็
ค่ะ อืมอืม
เรียกค่าประกันอย่างเงี้ยเราผมก็ยื่นก็ประกันไม่ได้เงี้ยผมก็เสียเรื่อยเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เนาะเปลี่ยน
ก็อย่างที่บอกไงครับเรื่องประกันเนี่ย
เป็นทนาย อืม
สำคัญที่สุดการยื่นประกันครั้งแรก
ค่ะ
ถ้าทำดีครั้งแรกมันได้เลยถ้ายื่นครั้งแรกไม่ได้แล้วครั้งสองครั้งสามนี่ยากมาก
อืมนะคะ
ใช่ครับ
ดูคดีตอนนี้ตัวอย่างคดีเยอะคดีการเมืองเห็นไหมครับยื่นประกันเนี่ยโอ้โหกว่าจะได้
อืมอืม ค่ะ
พฤติกรรมต้องเปลี่ยนจริงๆถึงจะยื่นได้
อืม
เพราะว่าเขายังจับตัวการตัวใหญ่ไม่ได้เขาบอกว่าเพราะว่าลูกชายผมเนี่ยคือว่ามันเป็นคนโดนใช้แค่นั้นเองอันเนี้ย
ใช่ครับ ครับ
อืมอืม
ก็เราก็อาจจะต้อง ต้องพยายาม
ค่ะ
ทำคดีต่อให้ออกมาในรูปคดีที่มันดีที่สุด
อืม
แต่ก็คงไม่
ตอน นี้ผมก็ต้องรอคือว่ารอศาลสั่งอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ก็ต้องรอศาลสั่งครับตอนนี้ศาลอุทธรณ์สั่งเรื่องประกันคงไม่นานนะฮะปกติก็ไม่น่าจะเกินสัปดาห์2สัปดาห์ก็น่าจะลงแล้ว
อืม ค่ะ รอเวลานิดนึง
บางทีมันบางทีก็กลุ้มใจเอ๊ะทำไมมันประกันไม่ได้ก็อยากไม่เจอลูกชายหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบอยาก
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
ครับ
จะคุยว่าเฮ้ยทำไมศาลไม่ ให้แบบประกันตัวออกมาสู้มั่งเลยนะก็คือว่า
เรื่องประกันนี้ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้แล้วครับจากประสบการณ์ที่เจอมาวันนี้เนี่ยคุณยากแล้วล่ะประกันตัวยากแล้วเพราะว่ามันเริ่มต้นไม่ดีพอศาลสั่งไม่อนุญาตปุ๊บครั้งต่อไปก็คือต้องมีเหตุเปลี่ยนแปลงถึงจะอนุญาต
ค่ะ อืมค่ะ
เพราะนั้นยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยสืบพยานก็ยังไม่สืบเรายื่นแล้วยื่นอีกอย่างเงี้ยยกแล้วยกอีกเหมือนกันครับไม่ให้แน่นอน
ครับ
อืมนะคะรอเวลานิดนึงนะคะคุณชาญ
ครับผม
ค่ะนะคะแล้ว
ครับอย่างว่าหัวอกพ่อแม่มันก็อยากเห็นลูกมันเห็นลูก
ใช่ครับเข้าใจ
ค่ะ
ติดอยู่ก็ไม่เคย
ครับ
ค่ะค่ะ
ทีนี้วิธี
ลูกผมมันไม่ใช่คนเก๊คนเก๊ผมไม่เท่าไหร่ใช่ปะ
ครับ วิธีการจะคุยกับตัวลูกเราได้ก็ต้องไปเยี่ยมครับไปเยี่ยมเขา
อืม
ใช่ใช่คือว่าจะเยี่ยมแค่คุยโทรศัพท์แค่มองแล้วแค่มองหน้ากันเนี้ย
ที่คุมขังนั่นแหละ ครับผมครับ
อืมอืม
แล้วก็ในรูปคดีการสู้คดีเนี่ยก็คงจะต้องอาศัยทนายในการพูดคุยกับลูกชายเราเก็บข้อเท็จจริงให้มากที่สุดแล้วก็
ค่ะ
ลงพื้นที่ไปดูสถานที่เกิดเหตุจริงไปดูพยานรอบๆสถานที่เกิดเหตุว่าเขารู้เห็นอย่างไรไปสอบสวนไปเก็บข้อมูลไว้ต้องทำแข่งกับตำรวจ
ค่ะ อืม ค่ะไปช่วยลูกเราอืม
ใช่ครับที่ตำรวจเขาให้เราแบบช่วยติดตามไอ้คนที่ว่าหัวหน้าใหญ่มันเนี้ย
ครับ
เราก็ไม่รู้จะติดตามที่ไหนบุรีผมแบบแม่เขาก็ไม่มีเงี้ยแล้วผมก็ตัวคนเดียวเงี้ยต้องทำเลี้ยงลูกอีกสามคนเลย
ครับ ครับ คือถ้าเราให้ความร่วมมือติดตามมาได้รูปคดีจะดีขึ้นนะฮะและ
ค่ะ
ใช่ครับผมก็อยากจะตามเนี้ยผมต้องหาเช้ากินข้าวมาพวกงานอาจารย์
ตำรวจเอง ครับ
เพราะเราก็ต้องเลี้ยงลูกอีกสามคนแล้ว
อืม
ครับ
แฟนผมก็ไม่อยู่แม่เสียไปแล้วอะไรเงี้ย
อืมอืม
ถ้างั้นก็ต้องอาศัยทนายความที่สู้คดีให้เรานะครับให้เขาสู้คดีเต็มที่
ค่ะ
หาข้อเท็จจริงให้ได้มากที่สุด
อืม
อืมแล้วก็รอเวลาอีกทีหนึ่ง
ครับพอดี ผมดูรายการอาจารย์ก็เลยไม่มีทางไหนที่ผมจะปรึกษาได้เลยเจออาจารย์พอดีก็เลยว่า
ครับ ครับ
อืม
ลองโทรคุยปรึกษาอาจารย์ผมกุ้มทุกวันแล้วกุ้มนะอาจารย์มันลูกเต้าอะไรเงี้ย
ได้ครับ ครับ ยังไงใจเย็นๆครับถ้าเราไม่ได้ทำผิดเดี๋ยวรูปคดีจะมันค่อยๆเปิดออกมาอาจจะต้องใช้เวลานิดนึง
ค่ะ อืม ค่ะนะคะรอเวลานิดนึงถ้ารูปคดีดีกับเราเราค่อยยื่นประกันตัวอีกทีหนึ่งนะคะคุณชาญ
ครับ
ครับผม
ค่ะมีอะไรโทรเข้ามาปรึกษากันได้นะคะ
ครับขอบพระคุณมากครับที่ให้ความกระจ่าง
ค่ะสวัสดี ค่ะ
ครับครับ
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
รายการที่ดีมากเลยครับที่เข้ามา
ค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ
ปรึกษาเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับ
คือคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้พอคิดว่าเอ๊ะที่ยื่นไปยื่นประกันตัวไปเงินไม่พอหรือเปล่ายื่นใหม่ยื่นแล้วยื่นอีก
มันไม่ใช่ละครับคือจริงๆแล้วศาลจะดูหลายๆอย่างดูอายุดูพฤติการแห่งคดีดูว่าประกันไปแล้วจะไปรบกวนพยานหลักฐานไหมความรุนแรงของการทำผิด
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
พวกนี้จะประกอบกันเข้ามา
อืม
พอยื่นประกันตัวครั้งแรกปุ๊บเนี่ยไอ้หลักทรัพย์เนี่ยเวลาคุณยื่นมันครบอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ศาลที่เขารับยื่นประกันตัวเขาจะบอกว่า
อืมค่ะ อืมอืม
ต้องประมาณขนาดนี้นะ
อืมนะคะ
อย่างต่ำต้องเท่านี้
อา
ถ้าน้อยกว่านี้ไม่ต้องยื่นคือไม่ผ่านอยู่แล้วเพราะศาลจะบอกไว้เขาเรียกว่าเป็นยี่ต๊อกเป็นอัตราของเขาอยู่
ๆค่ะ เขาบอกอยู่แล้วนะคะอืมๆ
พออัตรามันเข้ามาแปลว่าหลักทรัพย์คุณคุ้ม
ค่ะ อืม
พอหลักทรัพย์คุ้มศาลก็จะดูไปว่าเอ้ยพฤติการเป็นยังไง
ค่ะ
ตำรวจค้านอัยการค้านไหม
อืมอืม
แล้วยื่นเข้ามาเสร็จปุ๊บเราก็ศาลก็พิจารณาแล้วสั่งตูมบอกอนุญาตปล่อยเลย
ค่ะ อืมนะคะ
ไม่อนุญาตทุกอย่างเนี่ยแปลว่า
อืม
พฤติการไม่น่าจะอนุญาต
ค่ะ
เมื่อไม่อนุญาตแปลว่าศาลดูทุกอย่างแล้วเพราะฉะนั้นการที่จะอนุญาตใหม่คุณยื่นครั้งที่2ที่3นี่เขาไม่ห้ามมายื่นกี่ครั้ง
อืม ค่ะ อืมอืม อืม
ยื่นครั้งที่2ที่3 มีอะไรที่ทำให้ศาลสบายใจมากกว่าครั้งแรก
ค่ะ อื มคือมันต้องมีอะไรที่ทำให้เขาสบายใจมีพฤติการที่เป็นไปอย่างที่อาจารย์บอก
ถู กครับใช่ครับเพราะนั้นถ้าไม่มีเลยนี่ไม่ต้องยื่นหรอกครับยื่นก็เสียตังค์ยื่นอีก5ครั้ง10ครั้งก็เสียตังค์ฟรี
นะคะ อืมอืม รอให้มีการเบิกพยานก่อนแล้วมีพฤติการที่เปลี่ยน
ครับ
รูปคดีดีกับเราค่อยยื่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับแล้วนายประกันทั้งหลายที่บอกว่ารับรองประกันได้แน่นอน
อืม ค่ะ
พวกนี้ศาล ขึ้นแบ็คลิสต์ไปหมดแล้วนะครับ
<laughs> นะคะ
คือไปหลอกคนที่เดือดร้อนและคนที่เป็นห่วงลูกห่วงญาติตัวเองที่อยู่ในเรือนจำเนี่ย
อืม ค่ะ
ยอมจ่ายทุกอย่างครับแต่สุดท้ายก็คือ
อืม ก็จ่ายเงินให้เขาฟรีๆ
รับปากประกันไม่ได้หรอกมันเป็นเรื่องของดุลพินิจของศาล
นะคะ อืมนะคะส่วนถ้าใครยังมีประเด็นต้องการปรึกษาปัญหากฎหมายนะคะโทรเข้ามาที่เบอร์ 023383837-9 ค่ะตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ครับ